สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง การปะทะขัดแย้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การต่อสู้ภายในพรรคพลังประชารัฐของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า มากด้วยความเข้มข้น เหมือนกับว่าร้อยเอกธรรมนัสกำลังต่อสู้อยู่กับนักการเมืองอย่างนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสันติพร้อมพัฒน์และนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์เป็นต้น แต่เอาเข้าจริงๆ 6 รัฐมนตรีเสมอเป็นเพียงตัวแทน คำถามก็คือการเดินทางเข้าหารือของ 6 รัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ ภายหลังการประชุมครม.เมื่อวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคมเป็นการหารือกับใคร ในทำเนียบรัฐบาล คำตอบย่อมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงกลายเป็นว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากำลังปะทะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แผนการที่ออกมาจากการหารือณทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม แท้จริงแล้ว คือความต่อเนื่องจากปฏิบัติการปลดเมื่อวันที่ 8 กันยายน นั่นคือคำสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากรัฐมนตรี ความน่าสนใจอย่างที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งปลดเมื่อวันที่ 8 กันยายน ไม่ว่าจะเป็นการรุกไล่จากวันที่ 25 ตุลาคมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามีหลังพิง นั่นก็คือหลังพิงอยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หากดูจากวันที่ 8 กันยายน มายังวันที่ 25 ตุลาคม ก็จะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมนั่นก็คือ หลังพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ 8 กันยายน ตำแหน่งเลขาธิการพรรคของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ยังอยู่เป็นหัวหน้าพรรค พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกให้อยู่ และเมื่อประสบเข้ากับมรสุมลูกใหญ่ ด้วยยุทธการลุกไล่ให้พ้นไปจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคในวันที่ 28 ตุลาคม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยังปกป้องอย่างเต็มกำลัง ปกป้องได้หรือไม่ อย่างไรคงได้คำตอบออกมาแล้ว จากนี้จึงเห็นได้ว่าความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐมากด้วยความแหลมคม ในที่สุดแทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะปะทะกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า กลับต้องเผชิญกับแรงต้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กลายเป็นการประลองพลังระหว่างพี่น้องกลุ่ม3ปอ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง จังหวะการเมือง ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์เท่าใด เบื้องหน้าการฟัดกันในพรรคพลังประชารัฐที่พรรคเพื่อไทยก้าวอย่างสุขุมเยือกเย็นเป็นความเยือกเย็นในการปล่อยชื่อของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับสถานะ ว่าที่หัวหน้าพรรคประสานกับชื่อของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี กับสถานะว่าที่ผู้อำนวยการพรรค ท่ามกลางความเห็นชอบจากภายใน จากบทบาทการตระเตรียมเพื่อเข้าสู่การประชุมใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นไม่ว่าจะมองผ่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วไม่ว่าจะมองผ่านนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีหลุดพ้นจากนักการเมือง ยุคเบบี้บูมเมอร์อย่างชัดเจนถามว่าใครกันที่วางแผนในเรื่องปรับโครงสร้างและอธิบายถึงรายละเอียดอย่างมีคุณภาพ มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องว่าไม่ว่านายพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาล ไม่ว่าจะ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดช ล้วน ปฏิบัติการหัวชน กับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี สำแดงบทบาทผ่านกระบวนการของกลุ่มแคร์ และหากกระบวนการเหล่านี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วมิได้มีส่วนรับรู้อย่างใกล้ชิด มีหรือที่จะเดินสายตอบคำถามผ่านคลับเฮาส์ได้อย่างฉาดฉาน แม้กระทั่งสายสัมพันธ์อันแนบแน่นกับพันธมิตรก้าวไกล พลันที่ปรากฏชื่อของว่าที่ คนใหม่ของพรรคก็มีคำถามถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หากมองจากกระบวนการของพรรคพลังประชารัฐหากมองจากกระบวนการของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกับของพรรคเพื่อไทย จะเชื่องช้าอุ้ยอ้าย แต่ในความเชื่องช้ามิได้หมายถึงความอุ้ยอ้าย ตรงกันข้ามพรรคเพื่อไทยมีความแจ่มชัด อยู่แล้วโดยพื้นฐานแต่ปล่อยให้มีการคาดเดาอย่างคึกคัก รอบด้านกระทั่งดำรงอยู่เป็นกระแส เพราะมีความเชื่อมั่นมาแล้วจากกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรความเชื่อมั่นโดยพื้นฐานก็คือพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์อย่างแน่นอนปมเงื่อนจึงอยู่ที่ว่าแลนสไลด์นั้น มีจำนวนเท่าใดเป็น200ขึ้นไปเท่าใดขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลจะทะยานติดตามมาอย่างไรมากกว่านี่คือยุทธศาสตร์ในการปิดสวิตช์สวในทางเป็นจริงความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมเสียงดังใส่สมศักดิ์สุชาติยอมรื้อกรรมการบริหารห้ามแตะเก้าอี้ธรรมนัส เมื่อเวลา 11:35 น.วันที่ 28 ตุลาคม 2564 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมกรรมการบริหารพรรค ยังมีอยู่หรือไม่ว่ามีเมื่อถามย้ำว่าตามกำหนดการเดิมหรือไม่พลเอกประวิตรพยักหน้าก่อนตอบว่า เมื่อถามว่าปัญหาทุกอย่างจะเรียบร้อยหรือไม่หรือจะปรับโครงสร้างพรรคหรือไม่พลเอกประวิตรไม่ตอบก่อนขึ้นรถไปที่ทำการพรรค เพื่อเป็นประธานการประชุมกรรมการบริหารพรรค รายงานข่าวแจ้งว่าก่อนการเข้าประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคและนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานในฐานะกรรมการบริหาร ได้เข้าไปพูดคุยกับพลเอกประวิตรในห้องรับรอง โดยพูดคุยกันในเรื่องของการปรับโครงสร้างภายในพรรค และการพูดคุยดังกล่าวพูดกันเสียงดังมากโดยพลเอกประวิตรกล่าวว่าจะมีการปรับโครงสร้างพรรคอย่างแน่นอนแต่จะไม่แตะตำแหน่งเลขาธิการพรรคของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเพราะไม่ต้องการให้พรรคเกิดแรงกระเพื่อม ต่อมาเวลา 11:45 น.นายสมศักดิ์ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวว่าเป็นการพูดคุยตามปกติและไม่ได้พูดคุยเรื่องของพรรคหรือเรื่องการประชุมกรรมการบริหารพรรค และไม่ได้คุยในเรื่องของการเมืองแต่พูดคุยเรื่องโครงการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ประชุมกันเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ 7-8 โครงการซึ่งมีแต่โครงการดีๆล้วนน่าสนใจ โดยตนได้รับทราบว่ายังมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคอยู่ในเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้ ส่วนจะมีวาระอะไรบ้างยังไม่ทราบเลยเชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะเรียบร้อย ความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์ขยมพรรคไหนให้คนนอกมาครอบงำต้องถูกฟันตามกฎหมาย 27 ตุลาคมนายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่มีการยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ตรวจสอบพรรคการเมืองที่มีบุคคลอื่นที่ไม่เป็นสมาชิกของพรรคดำเนินการในลักษณะควบคุมครอบงำชี้นำพรรค ว่าข้อกฎหมายตามกฎหมาย ของพรรคการเมือง ระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องดังกล่าวคือ มาตรา 28 ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมนอกจากนี้ยังมีมาตรา 29 ที่ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการ ใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือ สมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม นายราเมศยังกล่าวต่อด้วยว่า เมื่อมีบุคคลยื่นต่อกกต.ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องวินิจฉัยเบื้องต้นเชื่อว่ากกต.ดำเนินการเรื่องนี้ได้ไม่ยาก ผิดถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมายกำหนด ตามพยานหลักฐานและบ้านเมืองปกครองด้วยกฎหมายหากมีการกระทำการที่ฝ่าฝืนมีพยานหลักฐานชัดก็จะละเว้นไม่ได้ทุกฝ่ายต้องให้อิสระในการวินิจฉัยของกกต.อย่างเต็มที่ซึ่งประเด็นสำคัญที่ต้องวินิจฉัยหนีไม่พ้น เพียงประเด็นเดียวที่เหลือคือลักษณะที่ทำนั้นทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิก ขาดความอิสระหรือไม่หากเป็นเช่นนั้นจริงก็ต้องถูกลงโทษตามที่กฎหมายกำหนด ในส่วนของพรรค ยึดหลักการข้อนี้อย่างเคร่งครัด อำนาจที่สำคัญของพรรคการเมืองคือสมาชิกพรรค และคณะกรรมการบริหารพรรคมีอิสระในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองโดยยึดรัฐธรรมนูญและกฎหมายข้อบังคับอย่างเคร่งครัด นายราเมศกล่าว